สวัสดีครับ สวัสดีครับผม วันนี้พี่ก็จะมาสอนใส่ทรงผมซ้อนกันนะครับผม จะมาสอนในคอมนะครับผมในมือถือไม่รู้ใส่ได้ยังนะผมพี่ต้องขอโทษนะผมถ้าเกิดใส่ได้แล้วนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะผมถ้ากดตามแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผม โอเคผมให้ทุกคนกดรูปบวกนะครับผมโอเคผมแล้วก็พิมพ์ว่า บี ที อาร์ Roblox ครับผม นี่ครับผมพอพิมพ์เสร็จแล้วก็ให้กดอันแรกเลยนะครับผม เดี๋ยวเราไปนึงนะครับผม แล้วก็กดเพิ่มในคาวนะครับผม นี่แล้วก็กดเลยครับผมกดถ้าพี่อ่านถูกพี่ต้องขอโทษด้วยนะผม กดตรงตอกระบาดเลยครับผม แล้วก็ไปหน้า Roblox เหมือนเดิมเลยครับผม แล้วกดรีอีกครั้งครับผม แล้วก็ไปตรงรูปฟันเฟืองครับผม มันจะมีคำว่า บี ที อาร์ Setting อยู่ครับผม นี่ผมแล้วก็ไปหน้าทรงผมได้เลยครับผม นี่ผมกดตามนี้เลยครับผม นี่ผมก็สามารถใส่ทรงผมซ้อนกันได้แล้วครับผม เดี๋ยวพี่จะลองใส่ทรงผมซ้อนกันให้ดูนะครับผม นี่เลยครับผมประมาณนี้เลยครับผม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม นี่ครับผมโอ้ โคตรเท่เลยครับผม ส่วนใครนะผมที่อยากเอา บี ที อาร์ Roblox ออกนะผมก็จะประมาณนี้เลยครับผม ให้กลับไปหน้า บี ที อาร์ Roblox ที่เรากดตอนแรกนะครับผม แล้วให้กดตรง นำออกจากคาวนะครับผม แล้วกดคำว่า remove นะผมก็จะได้แล้วครับผม แล้วก็กด re นะครับผม นี่ผมแล้วคำว่า บี ที อาร์ Roblox เอ้ย บี ที อาร์ Setting ก็จะหายไปแล้วครับผม นี่ผมก็จะประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดตามให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ